ว่ากันว่านี่คือต้นไม้ยักษ์โบราณที่ถูกสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ในอดีตเมื่อหลายพันล้านปีก่อนตัดไปจนหลงเหลือเป็นตอไม้ที่กลายเป็นหินและตั้งอยู่ให้เราเห็นจนถึงทุกวันนี้ ด้วยความที่เจ้าสิ่งนี้มันใหญ่เอามากๆนะครับและมีรูปทรงที่คล้ายกับตอไม้ขนาดใหญ่และด้านบนเนี่ยนะครับยังเรียบนะครับเหมือนถูกอะไรบางอย่างตัดไปอีกด้วยทำให้มีคนจำนวนไม่น้อยนะครับคาดเดาว่านี่คือโคนต้นไม้ยักษ์นะครับในอดีตที่ถูกตัดไปนะครับและด้วยที่เจ้าสิ่งนี้นะครับมันมีความใหญ่เอามากๆเนี่ยจะมีสิ่งมีชีวิตแบบไหนกันล่ะที่สามารถจะตัดมันลงได้เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาหาคำตอบกันนะครับและสิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับมันถูกเรียกว่าหอคอยปีศาจหรือ Devil Tower นะครับตั้งอยู่ที่รัฐไวโอมิงทางตะวันตกเฉียงเหนือของอเมริกานะครับนี่คืออเมริกานะครับอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือนะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับตรงส่วนตรงนี้และสิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับอาจจะเป็นหลักฐานที่จะยืนยันได้ว่าคนยักษ์เคยมีอยู่จริงบนโลกก็เป็นได้นะครับและหลายๆคนนะครับก็เชื่อกันว่านี่คือโคนต้นไม้ที่ถูกคนยักษ์ตัดไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งจนหลงเหลือเป็นตอไม้ที่กลายเป็นหินและหลงเหลือมาให้เราเห็นจนถึงทุกวันนี้ซึ่งหอคอยปีศาจนะครับมีความสูงถึง 263 เมตร เส้นผ่าศูนย์กลางรอบวงอยู่ที่ 305 เมตร มีความสูงเหนือระดับน้ำทะเลอยู่ที่ 1,558 เมตร ด้านนอกเป็นหินริ้วขนาดใหญ่ทรงเหลี่ยมเรียงกันเป็นชั้นๆ ถ้าเกิดเราซูมออกมาเนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะครับว่ามันมีรูปทรงคล้ายตอไม้จริงๆนะฮะท่านผู้ชม และถ้าเกิดเราลองซูมออกมานะครับและเราลองพยายามตัดต่อนะครับเอาต้นไม้ไปใส่ให้กับเจ้าสิ่งนี้ เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าถ้าเกิดเป็นต้นไม้จริงๆเนี่ยพวกกิ่งไม้หรือว่าใบอะไรแบบนี้มันจะใหญ่ขนาดไหนนะครับมันต้องมีความใหญ่มากๆแน่ๆนะฮะถ้าเราจะเทียบหอคอยปีศาจนะครับกับต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกณตอนนี้นะครับอย่าง General Sherman นะครับที่มีอายุประมาณ 2,000 ถึง 2,700 ปีนะครับก็จะพบว่าหอคอยปีศาจแห่งนี้นะครับใหญ่กว่าประมาณ 14.3 เท่าเลยทีเดียวนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดมันเป็นต้นไม้จริงๆเนี่ยมันจะโคตรของโคตรของโคตรใหญ่นะครับณปัจจุบันนี้นะครับหอคอยปีศาจเนี่ยก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับและมี Google Street View ลงไปเยอะพอสมควรเดี๋ยวเราลงไปสำรวจกันนะครับว่ามันเป็นอย่างไรเราลองไปแบบไกลๆก่อนระยะไกลๆด้านนอกตรงนี้นะครับจะสังเกตได้เลยนะครับว่ามันใหญ่มากๆนี่คือ ต้นไม้นะครับและนี่คือหอคอยปีศาจและสังเกตได้เลยว่าด้านนอกเนี่ยนะครับจะเป็นหินทรงเหลี่ยมนะครับมากมายที่ชูชันตั้งขึ้นไปเนี่ยด้านบนเนี่ยจะเป็นหินเหลี่ยมและร้าวด้วยนะครับมันมองไกลๆมันเหมือนไม้เลยนะครับแต่นั้นก็ไม่ผิดนะครับที่หลายๆคนคิดว่ามันเป็นต้นไม้นะคือมันคล้ายจริงๆนะซึ่งรอบนอกเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราสังเกตดีๆเนี่ยหินพวกนี้เป็นหินโบราณที่ถูกกระเทาะออกมาจากเจ้าสิ่งนี้แหละจากการกัดกร่อนนะครับและถ้าเกิดมันเป็นต้นไม้จริงๆนี่มันจะโคตรโคตรใหญ่เลยนะครับเรามาดูตรงอื่นนะครับมันมีหลายจุดมากๆเลยนะครับดูดิโอ้โห street view เยอะมากๆนะครับดูไปตรงส่วนนี้สินี่ก็น่าจะเป็นด้านบนโอ้นี่เขากำลังปีนเลยนะครับกำลังปีนเขากันคนแถวนี้เขาก็จะมาพิชิตยอดเขานี้กันนะครับก็จะมีนักปีนเขามากมายที่จะปีนขึ้นไปด้านบนนะครับดูด้านบนนี่ก็จะถึงแล้วเนี่ยนะครับส่วนคนนี้เขาก็นั่งพักกันก่อนนะครับเรามาดูตรงส่วนตรงอื่นนะครับมาดูซิว่าตรงนี้คืออะไรลองไปดูซิแวบ ตรงนี้เหมือนจะเป็นด้านบนนะท่านผู้ชมด้านบนนะครับเป็นแบบนี้นี่เองนะท่านผู้ชมดูดิมีหญ้านะครับมีก้อนหินอะไรนี้รู้สึกว่าอันนี้น่าจะเป็นร่องรอยการคนที่ขึ้นมาพิชิตเป็นคนแรกเขาปักธงไว้นะครับนี่คือจุดที่เขาปักธงนั่นเองนะครับนี่การพิชิตด้านบนครับคือมันสูงใหญ่กว่าทุกสิ่งที่อยู่รอบข้างตรงนี้นะครับ Street View ก็มีให้ดูแล้วนะครับขอดูอีกสักจุดหนึ่งแล้วกันนะครับตรงนี้เป็นจุดที่คนลงไปดูเยอะมากเลยนะครับนี่เราดูที่มีคนทำ Street View ไว้เยอะมากๆก็เป็นจุดชมวิวป่ะไหนอยู่ตรงไหนอ่ะอ๋ออยู่ด้านหลังตรงนี้นะฮะดูดิเนี่ยมันโดดเด่นกว่าทุกสิ่งเนี่ยไม่รอบข้างเนี่ยมันไม่มีอะไรที่เหมือนตรงนี้เลยนะมีแค่เจ้าอันเนี้ยลูกเดียวที่เหมือนนะครับที่แปลกประหลาดกว่าตรงอื่นเขานะครับและรูปทรงเนี่ยมันดูไม่เหมือนภูเขาไฟเอาซะเลยนะครับมันเป็นภูเขาไฟที่แปลกประหลาดมากตำนานพื้นเมืองนะครับก็มีอยู่หลากหลายมากๆนะครับที่เล่าถึงเจ้าหอคอยปีศาจแห่งนี้นะครับมีอยู่ตำนานหนึ่งนะครับเล่าว่ามีเด็กหญิงอยู่7คนนะครับที่เดินอยู่ในป่าระหว่างนั้นนะครับเด็กหญิงทั้ง7คนพบกับหมีตัวใหญ่มหึมาพยายามจะเข้ามาทำร้ายเด็กผู้หญิงทั้ง7คนจึงพยายามวิ่งหนีและด้วยความเหนื่อยล้ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเหลือบไปเห็นก้อนหินก้อนหนึ่งที่ไม่ได้สูงมากนักเขาจึงชวนเด็กคนอื่นๆปีนขึ้นไปบนก้อนหินก้อนนั้นเพื่อจะหลบเจ้าหมีตัวนี้แต่เจ้าหมีตัวนี้ก็ยังคงตามล่าไม่หยุดหย่อนจากนั้นเหล่าเด็กๆเห็นว่าไม่มีทางหนีแล้วจึงท่องคำอธิษฐานขอให้รอดต่อวิญญาณที่คุ้มครองป่าแห่งนี้ทันใดนั้นเองหินที่เด็กๆยืนอยู่ก็เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆจนหมีไม่สามารถปีนตามขึ้นมาได้แต่หมีตัวนั้นก็ไม่ละความพยายามจะปีนขึ้นมาหาเด็กหญิงทั้ง7คนให้ได้มีเพียงรอยอุ้มเท้าและเล็บของมันที่ทิ้งไว้บนหินที่เพิ่งก่อตัวขึ้นเท่านั้นเด็กหญิงที่ได้รับความช่วยเหลือจากภูเขาลูกนี้ไม่เคยกลับลงมาด้านล่างอีกเลยนับตั้งแต่นั้นเด็กทั้ง7คนได้กลายไปเป็นดวงดาวทั้ง7ดวงบนท้องฟ้าหรือในประเทศเราก็จะเรียกดาวนั้นว่าดาวลูกไก่นั่นเองนะครับดาวลูกไก่มี7ดวงส่วนตำนานของชนพื้นเมืองที่นี่ก็จะเป็นเด็กหญิงทั้ง7คนขึ้นไปเป็นดาวทั้ง7ดวงนั่นเองนะครับด้วยความลึกลับของหอคอยปีศาจนะครับมักจะถูกพูดถึงในกลุ่มล่า UFO อยู่บ่อยครั้งนะครับโดยกล่าวว่า บนยอดของหอคอยปีศาจเนี่ยเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างโลกและมนุษย์ต่างดาวนะครับโดยมีผู้คนจำนวนหนึ่งนะครับอ้างว่าพวกเขาเห็นจานบินลงจอดบนยอดของหอคอยปีศาจแห่งนี้รวมไปถึงมีแสงแปลกๆที่มักจะเกิดขึ้นอยู่บนนั้นอยู่บ่อยครั้งจนภูเขาลูกนี้นะครับโด่งดังจนนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารครั้งแรกระหว่างมนุษย์กับเอเลี่ยนหนังเรื่องนี้นะครับสร้างขึ้นในปี 1977 มีชื่อเรื่องว่า Close Encounter of the Third Kind ซึ่งทำรายได้สูงถึง 300 เหรียญสหรัฐเลยทีเดียวนะครับในปี 1977 เนี่ย 300 เหรียญนี่ถือว่ามากเลยนะครับถือเป็นหนังประสบความสำเร็จเลยแหละเรามาดูการพิชิตหอคอยปีศาจกันบ้างนะครับอันนี้มีเรื่องราวที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับคนที่พิชิตเขาลูกนี้ได้เป็นคนแรกนะครับ ว่ากันว่าเป็นชาวพื้นเมืองไม่ทราบชื่อชนพื้นเมืองคนนี้ไม่ใช้อุปกรณ์ใดๆด้วยนะครับในการปีนขึ้นไปพิชิตด้านบนแต่มันก็ไม่ได้มีหลักฐานยืนยันว่ามันคือเรื่องจริงใดๆนะครับเป็นเพียงแค่เล่ากันมาปากต่อปากเท่านั้นว่ามีคนพิชิตภูเขาลูกนี้ได้นะครับเรามาดูการพิชิตยอดเขาครั้งแรกที่ถูกบันทึกไว้กันดีกว่านะครับคนที่ปีนไปอยู่จุดสูงสุดของภูเขาลูกนี้ได้เป็นคนแรกนะครับมีชื่อว่าวิลเลียมโรเจอร์นะครับเขาเป็นเจ้าของฟาร์มปศุสัตว์ที่อยู่ไม่ได้ห่างจากหอคอยปีศาจอันนี้สักเท่าไหร่นะครับในอดีตนะครับเขาและหุ้นส่วนของธุรกิจเนี่ยทั้งหมด3คนนะครับก็ได้เริ่มคิดแผนการที่จะพิชิตหอคอยปีศาจแห่งนี้ในปี 1893 พวกเขาพยายามที่จะโยงสายขึ้นไปบนภูเขาด้วยการใช้ว่าวขนาดใหญ่แต่ก็ล้มเหลวนะครับเพราะว่าว่าวนะครับดันขึ้นไปติดอยู่ในซอกหินรอยแตกของภูเขาลูกนี้แทนที่มันจะขึ้นไปอยู่ด้านบนสุดในขณะที่พวกเขาพยายามจะปลดว่าวออกจากรอยแยกพวกเขาสังเกตเห็นถึงรอยแตกของภูเขาเขาก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาพวกเขาจึงตัดสินใจที่จะติดตั้งลิ่มไม้เข้าไปตามรอยแยกของซอกหินทำเป็นบันไดเพื่อปีนขึ้นไปให้ถึงยอดเขาใช้เวลาอยู่นานหลายเดือนนะครับและค่อยๆปีนขึ้นไปด้านบนสุดของภูเขาการก่อสร้างแล้วเสร็จในเดือนมิถุนายนปีเดียวกันนายวิลเลียมโรเจอร์ได้ปีนขึ้นไปด้านบนสุดสำเร็จเป็นคนแรกในขณะนั้นมีผู้ชมประมาณ 800 คนเป็นสักขีพยานในความสำเร็จในครั้งนี้ของนายวิลเลียมโรเจอร์นายวิลเลียมโรเจอร์เมื่อขึ้นไปด้านบนสุดเนี่ยก็ได้นำธงอเมริกันไปปักไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการพิชิตหลังจากที่เขาลงมาฝูงชนต่างโห่ร้องและเฉลิมฉลองกับความสำเร็จในครั้งนี้แต่เขากลับหันมาพูดกับภรรยาของเขาด้วยน้ำเสียงธรรมดาว่าไม่มีอะไรอยู่บนยอดมีเพียงก้อนหินก้อนเล็กๆและตะบองเพชรบางชนิดและต่อมาในวันที่ 4 กรกฎาคมปี 1995 วิลเลียม โมสลีภรรยาของวิลเลียมโรเจอร์ก็ได้ปีนขึ้นไปบนยอดได้สำเร็จ เป็นผู้หญิงคนแรกที่ปีนหอคอยปีศาจสำเร็จเป็นคนแรกของโลก ตามสามีของเธอไปติดๆ มีข่าวลือว่าหลังจากนั้นไม่นานมีชายคนหนึ่งได้แอบปีนขึ้นไปด้านบนและถอนธงที่นายวิลเลียมโรเจอร์ปักเอาไว้และตัดเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อทำเป็นของที่ระลึก แต่นักประวัติศาสตร์ก็ไม่ได้ยืนยันในเรื่องนี้อาจจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับ 34 ปีต่อมาบันไดที่นายวิลเลียมโรเจอร์ได้สร้างไว้เริ่มทรุดโทรมทางรัฐบาลได้มีการตัดสินใจรื้อถอนส่วนด้านล่างออกไปทั้งหมดเพื่อความปลอดภัย แต่ก็ยังหลงเหลือบันไดส่วนหนึ่งนะครับติดอยู่ด้านข้างของภูเขาให้เราได้เห็นจนถึงปัจจุบันนี้เลย และการพิชิตครั้งต่อมานะครับเกิดขึ้นในปี 1938 นะครับโดยนักปีนเขามืออาชีพนามว่าแจ็คดูแลนหลังจากที่เขาพิชิตเนี่ยก็แทบจะไม่มีใครปีนหอคอยปีศาจสำเร็จได้อีกเลยนะครับมาเป็นเวลานานหลายปีจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยมีผู้กล้าคนใหม่ทำสำเร็จนะครับเขามีนามว่าจอห์นฮอว์กินคนนี้นะครับไม่ใช่นักปีนเขาใดๆนะครับเขาเป็นนักกระโดดร่มเขาตัดสินใจที่จะพิชิตยอดเขาจากทางอากาศโดยใช้ร่มชูชีพของเขานะครับกระโดดแล้วก็ล่อนไปลงบนยอดของภูเขาลูกนี้และเขาทำสำเร็จด้วยนะครับเขากระโดดร่มไปลงบนยอดเขาได้อย่างสวยงามแต่กันนั้นเขาก็ไม่สามารถลงจากภูเขาลูกนั้นได้จึงทำให้เขาติดอยู่บนนั้นนานหลายวันนะครับและต้องขอความช่วยเหลือจากเฮลิคอปเตอร์เพื่อส่งอาหารและยาไปให้เขาแต่เฮลิคอปเตอร์ก็ไม่สามารถที่จะลงจอดด้านบนได้เนื่องจากที่ด้านบนเนี่ยมีลมที่แรงมากๆทำให้นายฮอว์กินเนี่ยต้องติดอยู่บนนั้นผลคือแจ็คดูแลนคนเดิมที่พิชิตเขาลูกนี้ก่อนหน้าเขานี่แหละกลายเป็นผู้ช่วยเหลือนักกระโดดร่มคนนี้ลงมาจากภูเขาลูกนี้ได้สำเร็จโดยเขาใช้วิธีเดิมนะครับในการปีนขึ้นไปบนยอดของภูเขาลูกนี้และจับนักกระโดดร่มคนนี้ลงไปอยู่ในเป้และค่อยๆย่อนลงมาด้านล่างนะครับหลังจากนั้นครับนักกระโดดร่มได้เล่าว่าด้านบนเนี่ยมีหนูอาศัยอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งเขาจับมันมาทำอาหารเพื่อเอาชีวิตรอดตลอดหลายวันที่เขาติดอยู่บนนั้นและท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าเลยครับว่าในตอนแรกเนี่ยภูเขาลูกนี้นี่ครับมันไม่ได้มีชื่อว่า Devil Tower นะครับและสาเหตุที่มันต้องชื่อว่า Devil Tower ก็เพราะว่ามีวันหนึ่งนะครับพันเอกริชาร์ดมิลเนี่ยได้เดินทางมาสำรวจพื้นที่แห่งนี้ในปี 1875 นะครับและเขาเข้าใจผิดระหว่างการสื่อสารของชนพื้นเมืองนะครับว่าภูเขาลูกนี้ชนพื้นเมืองเขาจะเรียกว่า Bloodlust Tower นะครับแต่เขาดันไปได้ยินว่า Black God Tower นะครับซึ่ง Black God เนี่ยก็จะหมายถึงปีศาจหรือเทพที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเขาเลยระบุไปในเอกสารราชการว่า Devil Tower นั่นเองนะครับและตั้งแต่นั้นมานะครับภูเขาลูกนี้นะครับจึงถูกทางการของสหรัฐและคนต่างถิ่นเรียกมันว่า Devil Tower นับตั้งแต่นั้นมาถึงแม้ต่อมาเนี่ยจะมีความพยายามของคนพื้นเมืองนะครับที่จะขอเปลี่ยนชื่อจาก Devil Tower ให้กลับมาเป็น บัลลาสทาวเวอร์เหมือนเดิมเนี่ยแต่ก็ไม่สำเร็จเนื่องจาก Devil Tower มันโด่งดังและดึงดูดผู้คนเข้ามาได้อย่างมหาศาลสร้างเม็ดเงินให้กับชุมชนเป็นจำนวนมากและด้วยความโด่งดังนี้เองนะครับทำให้ Devil Tower กลายเป็นอนุสาวรีย์สถานของสหรัฐอเมริกาตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคม ปี 1906 แต่ถึงแม้เราจะพยายามคาดเดาไปต่างๆนานาว่ามันเป็นต้นไม้โบราณแต่จากการสำรวจเนี่ยพบว่าองค์ประกอบส่วนใหญ่นะครับเป็นดินตะกอนโบราณที่มีอายุประมาณ 225 ถึง 1,900 ล้านปีก่อน ณ ตอนนั้นนะครับพื้นที่ตรงนี้ยังเต็มไปด้วยน้ำทะเลและเป็นมหาสมุทรอันกว้างใหญ่และเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยประมาณ 60 ล้านปีก่อนเกิดการระเบิดของภูเขาไฟใต้น้ำได้พ่นหินลาวาหนืดออกมาภายหลังเนี่ยทะเลเหือดแห้งนะครับแล้วก็ล่นถอยไปเป็นทะเลณปัจจุบันนี้จึงทำให้เจ้าภูเขาไฟลูกนี้นะครับที่มันแข็งตัวโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำจนเกิดการหดตัวอย่างรุนแรงและเกิดรอยร้าวกลายเป็นหินทรงเหลี่ยมและเมื่อเวลาผ่านไปหลายล้านปีเนี่ยรอบๆก็เริ่มถูกกัดกร่อนไปจนหมดคงเหลือไว้แต่เพียงโครงสร้างแมกมาที่แข็งตัวและด้านบนที่แบนราบเหมือนกับที่เราได้เห็นณปัจจุบันนี้แหละนะครับถึงมันจะไม่ได้เป็นต้นไม้ยักษ์ที่หลายๆคนคิดกันนะครับแต่หอคอยปีศาจแห่งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่สวยงามและแปลกเป็นอย่างมากที่ธรรมชาติบนโลกแล้วเนี่ยหลงเหลือไว้ให้เราเชยชมมาเป็นเวลาหลายล้านปีนะครับณปัจจุบันนี้นะครับหอคอยปีศาจนะครับสามารถปีนขึ้นไปได้แล้วนะครับสำหรับนักปีนเขาที่ต้องการความท้าทายซึ่งเป็นที่นิยมอย่างมากเลยนะครับในหมู่นักปีนเขาด้วยกันโดยการที่จะพิชิตภูเขาลูกนี้นะครับมีเส้นทางเป็นจำนวนมากเลยนะครับที่จะปีนขึ้นไปและด้วยเทคโนโลยีบวกกับทักษะของนักปีนเขาในยุคนี้นะครับทำให้ไม่ได้มีความยากมากนักนะครับที่จะพิชิตภูเขาลูกนี้แต่คนธรรมดาเนี่ยนะครับก็ไม่ใช่ว่าจะปีนได้ง่ายๆต้องมีการฝึกฝนเยอะมากๆนะครับที่จะพิชิตภูเขาลูกนี้ได้ว่ากันว่ามีเพียง 1% เท่านั้นนะครับจาก 400,000 คนที่มาเยี่ยมชมหอคอยแห่งนี้ที่จะตัดสินใจที่จะปีนขึ้นไปด้านบนส่วนมากก็จะแค่มาดูแล้วก็ชื่นชมภูเขาลูกนี้เท่านั้นนะครับนั่นก็ถือว่าน้อยมากๆนะครับที่จะมีคนพิชิตภูเขาลูกนี้ได้นะครับนี่คือตำนานของหอคอยปีศาจครับหรือ ตอไม้ยักษ์นะครับที่ถูกคนยักษ์ตัดไปแล้วแต่จะคิดนะครับนี่ก็คือตำนานของสถานที่แห่งนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับเรื่องราวของหอคอยปีศาจนะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกและก็ได้ร่วมเดินทางไปด้วยกันนะครับวันนี้จะเต็มเรื่องข้อมูลมากๆเลยนะครับถ้าเกิดมีตรงไหนตกหล่นก็กราบขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับใครมีอะไรจะเสริมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับใครที่ชื่นชอบรายการนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดรายการสไตล์นี้ที่จะมีให้ดูในทุกๆสัปดาห์เนี่ยสามารถกดติดตามกดสั่นกระดิ่งและกดรับการแจ้งเตือนทั้งหมดกันไปได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับรายการพิกัดลึกลับวันนี้ไปแล้วกราบสวัสดีครับบ๊ายบาย